ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับวันนี้กา พาพี่พาน้องครับพาพี่พาน้องมาชม ภาพมุมสูงนะครับภาพมุมสูง ของรถไถนานะครับรถไถนา รถไถนาบ้านเฮานี่แหละนะครับ ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาก็สิงานนาก็สิประมาณนี้พี่น้อง บ่ใหญ่นะครับบ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่เป็นแปลงเดียวกันคือแถวภาคกลางนะครับ ทุ่งนาบ้านเฮาสิเป็นสิคัน ประมาณจักไร่สองไร่ อย่างเก่งบ่เกินสิบไร่พี่น้อง อย่างว่ากว้างที่สุดนะครับหน้างานหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็ตีไปประมาณสองไร่นะครับนะ รถไถแล่นวนอยู่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการนำมาเบิ่งนะครับนำมาเบิ่งเพราะว่า จริงๆแล้วนะนัดนัดรถไถไว้ นะครับนัดรถไถไว้ว่าสิ เอาเอาไปปรับที่นะครับเอาไปปรับพื้นที่ ก็เลยเห็นนานมากนะครับก็เลยบ้า ยืนซ่องอยู่ยืนเหลียวเบิ่งอยู่ก็มีแต่โคกแต่ป่าบังนะครับ บ่สามารถที่สิเหลียวเห็นได้ว่ารถไถมันอยู่ไส นะครับก็เลยส่งก็เลยส่งโดรนนะครับบินไปเบิ่งนะครับระยะทางก็ ประมาณอยู่ดอกจัก เกือบกิโลนะครับ ส่งโดรนไปเบิ่งเนี่ยก็เลยเห็นนะครับเขาเจ้าไถอยู่อ๋อแสดงว่าไถนาบ่ทันแล้วนะครับพี่น้อง ไถนาบ่ทันแล้วก็เลย ก็เลยบ่ถ่านะครับก็เลยบ่ถ่า นะก็เลยปล่อยให้เขาเจ้าไถไปพอโทรไปเขาเจ้าก็บ่รับเพราะว่า รถไถมันดังแฮงนะครับมันส่ำใดส่ำหนึ่งมันสิบ่ค่อยได้ยิน นะครับบ่ค่อยได้ยิน นี่คือภาพมุมสูงนะครับ มุมสูง สุเทียเคยเห็นเคยไปยืนเบิ่งแต่ทางข้างนะครับ ยืนระดับเดียวกันเบิ่งนะครับ บ่รู้ว่า เขาไถแบบใดนะครับอันนี้คือชัดเจนนะครับเขาไถวนไถเวียนเลยนะครับ ชัดเจน นะครับ อันนี้คือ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 เป็นการ เขาเอิ้นหยังล่ะเขาเขาเอิ้นไถนะครับเป็นการตีนะครับตี การนวดดินตีดินนะครับ ปั้นดินนะครับปั้นดิน พร้อมที่สิหว่านนะครับพร้อมที่สิหว่านข้าวได้ นะครับ มันสมัยก่อนเขาก็ลำบากนะครับพี่น้อง ตื่นแต่ตีสามตีสี่จูงงัวจูงควายไป ไร่ไปนาผู้พ่อเฒ่าบ่อันนั้นแน่กะ โอ้ยไล่ไปแต่ตี สองนะครับส่วนจะกลับบ้านได้สองทุ่ม นะครับ ควายบัดนี้ไถไปสวยแหน่ก็เซานะครับเปลี่ยนตัวใหม่ไถอีกนะครับ สมัยซุมื้อสำบายพี่น้องเป็นลูกเขยคนขอให้มีรถไถ ขอให้มีรถไถบ่มีก็ได้นะครับขอให้มีเงินจ้าง นะครับขอให้มีเงินจ้างตื่นให้สวยโลดนะครับ ตื่นให้สวย เฮ็ดยามใดก็ได้นะครับ ยามใดก็ได้ เพราะรถไถมันเฮ็ดได้เบิดมื้อเบิดเว็นอยู่แล้ว ค่ำมันก็เฮ็ดได้นะครับรถไถนี่ มีไฟส่อง นะครับ อ่านี่คือบรรยากาศทุ่งท้องนานะครับทุ่งท้องนา ของชนบทบ้านเฮานะครับภาคอีสาน ก็สิเป็นแปลงประมาณนี้นะครับพี่น้อง แปลงบ่ใหญ่คือทางภาคกลางเขาดอกพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาภาพมุมสูงสวยๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ